สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเต้สุปจนคลินสุวรรณอีกแล้วนะครับในรายการสูงวัยวาไรตี้นี่คือรายการที่ทำให้คุณผู้ชมนั้นแก่แล้วไม่แก่เลยครับเพราะเราจะมาช่วยกันออกแบบชีวิตก้าวสู่ Smart Life สูงวัยหัวใจยังฟิตไปด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการดูแลสุขภาพกายและใจเทคโนโลยี IoT ต่างๆกฎหมายน่ารู้ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตวัยเก๋านะครับเรื่องของการบริหารจัดการการเงินหลังวัยเกษียณรวมถึงสำคัญมากๆเลยก็คือหมั่นเช็คหัวใจอยู่เสมอรายการเราจัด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 และจัดให้ทั้ง 5 ประเด็นผลัดเวียนกันออกไปครับคุณผู้ชมครับยุคนี้สมัยนี้คุณผู้ชมฮะหลายๆคนเนี่ยชอบครองตัวเป็นโสดครับโอ้สบายไม่ต้องมีภาระโอ้ชิลบางคนแต่งงานแต่ขออนุญาตไม่มีลูกเข้าข่ายการเป็น DINKs ครับ DINKS นะครับก็คือ Double Income No Kids รายได้เข้าทั้งสามีและภรรยาแต่ขอไม่มีลูกน่าจะเป็นการดีกว่าอันนี้แล้วแต่แต่ละคนนะครับคำถามที่เกิดขึ้นทรัพย์สินงอกเงยเงินทองเยอะแยะมากมายเมื่อเราจากโลกใบนี้ไปแล้วแล้วเงินไปไหนทองไปไหนทรัพย์สินไปอยู่ที่ไหนใครจัดการให้หาคำตอบพร้อมกันนะครับในห้องเรียนวัยเก๋า คุณผู้ชมครับมนุษย์ทุกคนฮะก่อนที่จะตายจากโลกนี้ไปเนี่ยคงอยากจะทิ้ง legacy ทิ้งตำนานอะไรบางอย่างไว้บางคนโชคดีหน่อยสามารถทิ้งได้มากกว่าเรื่องของชื่อเสียงก็คือเรื่องของทรัพย์สินเงินทองที่ดินส่งต่อกันไปนะฮะแต่คำถามที่เกิดขึ้นคือในกรณีที่ไม่มีทายาททรัพย์สินเหล่านี้จะไปอยู่ที่ใครนะครับตอนนี้ครับผมอยู่กับดร.พีรพัฒน์ฝอยทองครับ ทนายพีทครับสวัสดีครับพี่พีทครับ
สวัสดีครับพี่เต้ครับ
ในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายที่เก่งที่สุดคนหนึ่งที่รายการเรารู้จักเนี่ย
ครับ เพราะมีอยู่คนเดียวไม่ใช่นะครับโอเค
<laughs> มีโอ้โหนี่เก่งสุดแล้วพี่พีทอะพี่พีทในกรณีที่สมมติคนหนึ่งเนี่ยมีทรัพย์สินไม่มีทายาทแต่มีแค่คู่ชีวิตมีสามีหรือภรรยา
ครับ ครับ
ก็คือ
ครับ
ส่งต่อแค่นั้น
ส่งต่อก็คือแปลว่าคนอื่นไม่ได้เลยก็เหลือใครอยู่คู่สมรสคนนั้นก็ได้แต่ต้องเป็นคู่สมรสที่จดทะเบียนด้วยนะคู่สมรสเนี่ยตามกฎหมายบอกว่าต้องจดทะเบียนเท่านั้น
ครับ
ตามบ้านเรานะการที่แบบอยู่กินกันอย่างเงี้ยไม่ได้อะไรเลย
อ่ะฮะ ไม่ได้เลยเอาทบทวนกันจากความเดิมตอนที่แล้วนิดนึงดีกว่า
ครับ ครับ
นะฮะไอเรามี6ลำดับ
ครับ6ลำดับก็มีอันดับแรกคือผู้สืบสันดานนะครับก็คือลูกหลานเหลนนะครับรวมถึง
โอเค
บุตรบุญธรรมรวมถึงลูกที่รับรองโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับอันดับที่2ก็คือบิดามารดา
ครับ โอเค
3ก็คือพี่น้องร่วมพ่อแม่เดียวกัน
พ่อและแม่
พ่อและแม่เดียวกัน4คือพี่น้องพ่อหรือแม่เดียวกันนะครับ5คือปู่ย่าตายาย6คือลุงป้าน้าอานะครับนี่คือ6ลำดับที่มีสิทธิ์ได้
ครับ ครับ อ่าฮะ
ในกรณีที่ไม่มีพินัยกรรมเนี่ยพินัยกรรมนะอันดับแรกอันดับ2ทายาทโดยธรรมนะครับคราวนี้ถ้าไม่มีทั้งหมดเลยตามกฎหมายแล้วเขาบอกว่าทรัพย์สมบัติทั้งหมดเนี่ยนะครับจะตกแก่แผ่นดิน
พินัยกรรม โอเค แผ่นดินแผ่นดินแปลว่าอะไรอาจารย์ในกรณีนี้
แผ่นดินแปลว่าอะไรครับก็แปลว่าประเทศเรานี่แหละก็คือตกให้กับรัฐบาลตกเข้าไปเป็นทรัพย์สมบัติเหมือนเราเสียภาษีเสียให้กระทรวงการคลัง
อ่า อืมอืม
แล้วเขาก็ไปบริหารเงินเอามาให้เราต่อนะครับเพราะฉะนั้นในเคสนี้ก็เหมือนกันไม่มีใครเลยก็ตกให้แก่ประเทศนะครับก็คือประเทศเนี่ยก็คือแผ่นดินเนี่ยเขาก็เอาไปบริหารงานแหละเป็นงบประมาณของประเทศต่อไป
โอเค โอเค อ๋อ
นะครับ
อย่างที่ยุโรปเนี่ยนะที่อังกฤษอะยกตัวอย่างตอนสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยจะทิ้งระเบิดกันตายไปเยอะมากที่ว่างๆเหล่านั้นนะกลายเป็นสวนสาธารณะ
ครับ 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 ครับ
ในเคสบ้านเราเนี่ยรัฐบาลเอาไปทำอะไร
การจะใช้ที่อะไรต่างๆนะครับมันก็ตกไปเป็นที่ราชพัสดุเป็นที่อะไรต่างๆนะครับมันก็ต้องไปดูวัตถุประสงค์หรือเงื่อนไขในการใช้นะครับมันไม่ใช่ว่าใครจะเอาไปใช้จะทำอะไรก็ได้
อืมครับ ครับ โอเค
เพียงแต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยนะครับต้องเป็นที่เขาเรียกว่าเป็นประโยชน์สาธารณะ
โอเค
ก็คือไม่ใช่ว่าใครเอาไปใช้เป็นของตัวเองได้เลย
เข้าใจ
ไม่ใช่บอกว่าผู้ใหญ่บ้านบอกโอ๊ยผมอยากเอามาสร้างบ้านของผมอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ อืมอืม
เมื่อตกเป็นของแผ่นดินแล้วแปลว่าทุกๆคนเนี่ยนะครับมีสิทธิ์ที่จะใช้ที่นั้น
เข้าใจ
เว้นแต่สมมติว่ารัฐบาลบอกว่าเฮ้ยที่ตรงนี้ฉันต้องการประกาศเอามาสร้างโรงเรียนงั้นวัตถุประสงค์ก็ไปทำเป็นโรงเรียนนะครับอะไรอย่างเงี้ยต่างๆตรงเนี้ย
อ่า ครับ เข้าใจ
ก็ได้
กรณีที่เราให้ตกเป็นของแผ่นดินทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะปรากฏว่าวันดีคืนดีมีทายาทลำดับที่4สมมติโผล่ขึ้นมาเป็น
ครับ
พี่น้องต่างบิดากันแล้วมาพิสูจน์ได้จริงๆแล้วไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีตัวตนกันอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ขอคืนได้ไหม
ขอคืนได้ถ้ายังอยู่ภายใต้อายุความครับอายุความเนี่ยมันมีแค่1 ปีคือกฎหมายมันไม่ใช่ว่าโอ้โหผ่านไป100 ปีเพิ่งมาพิสูจน์ DNA บอกว่าฉันเนี่ยเป็นทายาทของเจ้าพญานั่นเจ้าพญานี่
ครับครับ <chuckles> อา
แล้วจะมาขอเอาคืนอย่างเงี้ยมันไม่ได้มันต้องมีสิ้นจุดสิ้นสุดครับเพราะฉะนั้นกฎหมายก็เลยต้องมีเรื่องของอายุความถ้าตัวเองรู้ว่าฉันเนี่ยเป็นทายาทนะครับฉันก็ต้องเข้าไปยื่นขอความจำนงไปขอตั้งผู้จัดการมรดกขออะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ อืม ครับ ฮะฮะฮะ
มีอายุความ1 ปีเพื่อที่ว่าคุณเนี่ยจะได้เรียกทรัพย์สมบัติตัวนั้นกลับมาเป็นของคุณเองแต่ถ้าเกินไปกว่านั้นแล้วเนี่ยนะครับตกไปเป็นของรัฐแล้วเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไปโต้แย้ง
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
จารย์ในยุคดิจิตอลที่โอ้โหเทคโนโลยีไปถึงบล็อกเชนและอะไรต่ออะไรไปถึงไหนตอนนี้
ครับ ครับ
ในกรณีที่มีผู้เสียชีวิตแล้วเขาจะสืบได้ง่ายขึ้นไหมว่าเราเป็นญาติใครแล้วเฮ้ยมารับหน่อยแล้วอะไรเงี้ย
โอ้โห
เขาติดต่อไหม
ไม่ติดต่อครับ
ไม่ด้วย
ไม่มีใครติดต่อครับแต่จริงๆในระบบทะเบียนราษฎร์เนี่ยนะครับมันรู้นะครับถ้าเคยเห็นระบบทะเบียนราษฎร์จริงๆเนี่ยจะเห็นหน้าคุณเต้ตั้งแต่ทำบัตรประชาชนครั้งแรกมาเลย
อ่า
แล้วก็จริงๆไล่สืบไปเป็นพ่อแม่อย่างเงี้ยได้แต่ไอ้พวกลุงป้าน้าอาอาจจะยากนะครับเรายังไม่มีระบบที่ว่าโอ้โหพอตายเสร็จปั๊บคุณเต้ตายปุ๊บรู้เลยว่ามีใครญาติเป็นใครแล้วไปแบ่งให้ใคร
อ่าฮะอ่า ครับ ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงเพราะอย่าลืมว่าต่อให้มีอย่างนั้นจริง
อืม
มันก็มีพินัยกรรมครับมันโอเวอร์รูก็คือหมายความว่า
โอเค
มันเหนือกว่าทุกสิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายก็เลยไม่ได้มีหน้าที่ว่าเขาจะต้องไปจัดการ
เข้าใจ อ่าฮะ
ถือเป็นเรื่องของทรัพย์สินเอกชน
อ่าฮะฮะ
คุณไม่ใส่ใจก็คือถือว่าคุณละทิ้ง
ผลประโยชน์คุณเอง
ผลประโยชน์คุณเองพอคุณละทิ้งไปแล้วคุณจะมาโต้แย้งเอาคืนอื่นๆเนี่ยมันไม่ได้ละเพราะโดยหลักพวกนี้เนี่ยนะครับมันเป็นหลักทางเศรษฐกิจที่ดินเนี่ยถ้ามันรกร้างว่างเปล่ามันไม่เกิดมูลค่าแล้วกลายเป็นว่าคนสะสมนู่นสะสมนี่
อืม ครับ อืม
ที่ดินเขาเลยอยากให้เอาไปพัฒนาครับ
ครับ
มันก็เลยเป็นที่มาของภาษีที่ดินไง
อืม
ที่ว่าทำไมภาษีที่ดินเขาต้องเก็บ
ครับ
แล้วเราไปลองดูสิครับถ้าเราใช้เป็นบ้านภาษีเนี่ยอัตราต่ำ
ครับ
แต่ถ้าเราทิ้งร้างเอาไว้โอ้ภาษีสูงกว่าคุณเอามาทำเป็นโรงงานอีกเพราะว่า
อืม
กฎหมายบอกว่าอยากให้คุณเอาที่เนี่ยมาใช้เพื่อให้มันเกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจกับประเทศเรา
เป็นประโยชน์
นะครับ
คราวนี้สมมุติว่าได้มีการเขียนพินัยกรรมไว้อาจารย์แล้วก็บอกว่าต้องการที่ยกให้ซึ่งไม่ใช่ทายาทไม่ใช่
ครับ
ลูกหลานเราเลยนะ
อืม
ยกให้ในเอนามสมมุตินะฮะปรากฏว่ารู้อีกทีนายเอนี่พฤติกรรมไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ อืม
ทำเรื่องขอคืนเปลี่ยน
ได้ครับ
สบายๆนะ
แต่การที่จะเปลี่ยนเนี่ยนะครับมีเงื่อนไขว่าคุณต้องเปลี่ยนขณะที่ยังมีชีวิตอยู่
ครับ อืม
เพราะอะไรครับเพราะว่าตอนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับพินัยกรรมเนี่ยมันเป็นการที่แสดงเจตนารมณ์ของเรา
อืม
เราอยากจะเปลี่ยนให้ใครก็ได้เปลี่ยนตอนไหนก็ได้
ครับ โอเค
เพียงแต่ว่าเราต้องลงวันที่
ฮะ
เพราะว่าเขากฎหมายเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามันมีพินัยกรรมหลายฉบับ
ครับ
และมีข้อความขัดหรือแย้งกัน
อ่าฮะ
กฎหมายบอกว่าให้เอาตามพินัยกรรมฉบับหลังสุดเป็นหลัก
อ่า
แต่หลายคนฟังดีๆนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่ามีพินัยกรรมหลายฉบับแล้วบอกให้เอาฉบับหลังสุดเป็นหลักอันนี้เข้าใจผิด
ไม่ใช่
เขาบอกว่าต้องมีข้อความขัดหรือแย้งกันด้วย
อ่า
ถ้ามันไม่ขัดแย้งกันแปลว่าใช้ได้ทั้งหมด
เข้าใจ
ยกตัวอย่างง่ายๆ
ครับอาจารย์
คุณเต้เขียนพินัยกรรมฉบับแรกยกบ้านให้คุณพ่อ
ฮะ โอเค
ฉบับที่2เขียนว่ายกรถยนต์ของคุณเต้ให้คุณแม่
โอเค
ถามว่า2ฉบับนี้ขัดกันไหม
ไม่เนี่ย
ไม่ขัดเพราะฉะนั้นใช้ได้ทั้ง2ฉบับครับแต่ถ้าเปลี่ยนใหม่คุณเต้บอกว่ายกบ้านให้คุณพ่อฉบับแรกฉบับหลังบอกว่ายกรถยนต์และบ้านให้คุณแม่
อืม ครับ อ่า
ขัดไหมขัดในส่วนของบ้าน
เอาต้องเอาอันหลัง
อย่างเงี้ยต้องเอาอันหลังครับอย่างเงี้ยเนี่ยคุณแม่จะได้ไปทั้งบ้านและรถยนต์
เข้าใจแล้ว
เพราะฉะนั้นจริงๆพินัยกรรมเลยต้องมีเขียนวันที่ว่าเราทำพินัยกรรมเมื่อไหร่ด้วย
เข้าใจ
ไม่งั้นเราจะไม่รู้เลยว่า
อ่า
ฉบับไหนเป็นฉบับสุดท้าย
ครับพี่พีทและอย่างนี้กรณีที่หลายๆคนเนี่ยนะฮะจะยกทรัพย์สินให้กับการกุศล
ครับ อืม อืม
แล้วยกให้วัดอะไรอย่างเงี้ยสมมติอะไรเงี้ยมันมีขั้นตอนอะไรในการทำอย่างนี้
ครับ จริงๆขั้นตอนเหมือนกับเรายกให้กับทายาทเลยครับ
ครับ
เราสามารถเขียนพินัยกรรมเนี่ยยกให้กับวัดก็ได้
ครับ
ยกให้กับใครก็ได้
ฮะ
คุณเต้อยากจะยกให้ผมก็ได้นะไม่ขัดอะไรเลยผมไม่ติดนะจริงๆคือยกให้ใครก็ได้
อืม <laughs> ครับ
วัดก็เป็นบุคคลเหมือนกันเพียงแต่ว่า
อ่า
พวกเหล่านี้เนี่ยนะครับยกให้ได้หมด
ฮะ
นะจะตั้งเป็นมูลนิธิก็ทำได้
ครับ
คุณเต้มีสัตว์เลี้ยงไหม
มีครับ
รักสัตว์เลี้ยงไหม
มากครับ
โอเคเคยมีคนถามผมเหมือนกันแล้วเราจะเขียนพินัยกรรมยกให้สัตว์เลี้ยงได้หรือเปล่า
ทำได้ไหมอาจารย์
ตามกฎหมายบอกว่าทำไม่ได้ครับ
เมืองนอกเมืองนาอาจจะมีเคยได้ยินอยู่
เมืองนอกเนี่ยเขาทำได้แต่เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการก่อตั้ง trust ก็คือหมายถึงว่าตั้งขึ้นมาเป็นผู้ดูแลผลประโยชน์แล้วก็ดูแลสัตว์เลี้ยงอันนี้คือกฎหมายต่างประเทศแต่พอเป็นกฎหมายไทยเราเขียนไว้เลยในประมวลกฎหมายแพ่งว่าห้ามจัดตั้ง
อืม ครับ
trust เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้เรื่องเหล่านี้มันเลยไม่เกิด
ครับ
ก็เลยบอกว่ากลายเป็นว่าถ้าเสียชีวิตแล้วเราเขียนยกให้สัตว์นะครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับจะเป็นน้องหมาน้องแมวอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับทำไม่ได้
อือฮึ ครับ ฮะ
ก็เลยว่าไอ้พินัยกรรมตรงนี้จะไม่มีผล
ครับ
เขาก็เลยว่าโอเคงั้นบางคนก็ใกล้เคียง
ครับ
อาจจะก่อตั้งเป็นมูลนิธิไง
มูลนิธิ
มูลนิธิเพื่อน้องหมามูลนิธิเพื่อน้องแมวอะไรอย่างเงี้ย
อา
เพื่อดูแลแต่คราวนี้มันจะไม่ได้วัตถุประสงค์แค่ดูแลของเราเองละอาจจะต้องไปดูแลเผื่อแผ่แก่คนอื่นๆอย่างเงี้ย
ครับ เข้าใจ
ด้วยอย่างเงี้ยนะครับ
ฮะ ทรัพย์สินดิจิทัล มี
ครับ
YouTube Channel มี Facebook Fanpage ซึ่งมีรายได้ไหลๆไหลๆเข้ามาเข้านี่เลยนะเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ไม่ยุ่งอะไรใครมีแค่คอนโดอยู่ห้องน้อยๆเนี่ยถึงเวลาเนี่ยของนี่ก็ยังตกเป็นของแผ่นดินอยู่
ครับ ครับตกเป็นหมดเลยครับ
เหมือนกรณีที่ดินที่เราพูดมาเมื่อกี้
เหมือนกันเลยครับทุกอย่างเพราะว่าทรัพย์สินตามกฎหมายพวกนี้มันก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินทางปัญญา
จริง
อะไรก็ตามก็ตกแก่แผ่นดินได้ครับ
อืม
นะครับแต่ว่าพอตกไปแล้วเนี่ยแล้วใครจะไป subscribe ดูต่ออันนั้นไม่รู้ก็ไม่มีใครทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเงินได้เงินมีรายได้เข้ามานะครับมันก็ยังตกอยู่ดี
เออ ครับครับ พี่พีทวันหนึ่งมีคุณลุงคนหนึ่งมาถึงมหาพี่พีทบอกว่าเนี่ยมีทรัพย์สินอยู่จำนวนหนึ่งแต่ไม่มีทายาทเลยเวลาเขามาขอคำปรึกษาเนี่ยพี่พีทจะตอบเขาว่าไง
ถ้าไม่มีทายาทนะ
ครับ
คำแนะนำดีที่สุดคือใช้ให้หมดหลายคนบอกเอ้ยใช้ยังไง
อืม
บางคนบอกว่าเฮ้ยมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถรับตังค์มาใช้หรือเปล่า
ครับ <laughs>
จริงๆพวกเหล่านี้นะครับมันมีเขาเรียกว่านวัตกรรมทางการเงินเยอะแยะนะครับเคยได้ยินคำว่า
ครับ ครับ
reverse mortgage ไหม
reverse mortgage นะฮะ
reverse mortgage เนี่ยนะครับในต่างประเทศเขานิยมแล้วกันในประเทศไทยเนี่ยเพิ่งมีอย่างพวกธนาคารออมทรงออมสินอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะครับพวกนี้หมายความว่าปกติตอนถ้าเรายังเด็กๆเราค่อยๆผ่อนเพื่อสุดท้ายเนี่ยให้ได้บ้าน
ครับ ครับ เป็นของเรา
ไปเป็นของเรา
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันครับคราวนี้ก็เหมือนกัน เอาบ้านเนี่ยนะครับเหมือนไปตึงไว้กับแบงก์อะนะครับไปตึงไว้กับแบงก์เพียงแต่ว่าคราวนี้เขาก็เหมือนก็จ่ายเงินมาให้เราเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นบำนาญให้กับเรา
นะฮะ โอเค
อย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะมีเงินใช้ไง
ครับ
นะครับทรัพย์สินเนี่ยมันก็ยังเป็นของเราอยู่ นะครับเพียงแต่ว่าพอตอนที่เราเสียชีวิตนะครับถ้าเงินมันหมดเขาให้มาแล้วเนี่ยมันหมดเท่ากับมูลค่าบ้าน
ครับ
ธนาคารเนี่ยก็ยึดบ้านไปก็จบไง
โอเค โอเค
แปลว่าอะไรครับแปลว่าในขณะที่เราได้เงินใช้เราก็ยังมีบ้านอยู่
ครับ มีบ้านอยู่
เราก็ยังมีบ้านอยู่นะแล้วก็เราก็ใช้เงินไปเรื่อยๆแต่ถ้าสุดท้ายเนี่ยเขาจ่ายเงินมา 3-4 ปีปุ๊บเราเกิดเดสมอลเล่ตายไปซะก่อนมูลค่ายังเหลืออยู่ไอ้มูลค่าที่ยังเหลืออยู่ของบ้านเนี่ยไม่ใช่ว่าแบงก์เขาจะยึดไปได้ทั้งหมดถ้าเรามีทายาทก็จะไปตกแก่ทายาท
อ่า อ่า
แต่ถ้าไม่มีทายาทไอ้มูลค่าตรงนี้นะครับก็ไปตกแก่แผ่นดิน
เข้าใจ
เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันเหมือนจะเป็นสำหรับคนรุ่นใหม่ยุคใหม่ที่อาจจะไม่มีลูกหลาน
อ่า
หรือมีลูกหลานแต่ไม่รู้ลูกหลานจะดูแลหรือเปล่าก็เอาทรัพย์สินของตัวเองมาเปลี่ยนเป็นเงิน
ครับ อื
แล้วก็ใช้
ม ครับ
นะครับเพราะทำไมเราต้องอดอยากเราอดออมแล้วให้ลูกหลานไม่รู้เป็นใคร
อ่า อ่า
มาเอาทรัพย์สินของเราไป
ครับครับ
สู้เราเอาทรัพย์สินของเราไปแปลงมาเป็นเงินแล้วเราใช้จ่ายไปเที่ยวรักษาสุขภาพของเรา
ใช้ชีวิตมีความสุขดีกว่าเออ
ดีกว่า เนี่ยเพราะนี้เราเห็นรู้อยู่แล้ววัยเก่าน่าจะดูกันเยอะนะครับพวกนี้มันทำได้ตามกฎหมายแล้วไม่น่าห่วงด้วยแต่ถ้าคุณเนี่ยนะครับเพราะวงเงินที่เขาให้เนี่ยมันจะไม่เกินกว่ามูลค่าทรัพย์สินอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ
แต่ถ้าคุณแบบว่าโหเอาบ้านเหล่านี้เนี่ยนะครับไปขายฝากไปทำนู่นทำนี่ อันตราย
อ่า
เพราะว่าคุณอาจจะโดนยึดบ้านไปขณะคุณยังมีชีวิตอยู่
อ้าวไปอยู่ไหนแล้วนี่
ใช่ครับแต่ถ้าเป็น reverse mortgage เนี่ยเขาคำนวณโปรแกรมแล้วเหมือนเอาเงินตรงนั้นมาจ่ายให้เราเนี่ยเป็นบำนาญอันนี้จะดีกว่าเยอะครับ
ฮะ ครับ งั้นสุดท้ายนี่นะฮะปกติเดี๋ยวในช่วงท้ายๆของการสัมภาษณ์เนี่ยจะบอกว่าจะฝากไปถึงวัยเก่าและลูกหลานแต่ในเคสนี้ก็คือไม่มีลูกหลาน <laughs> จะฝากไปถึงวัยเก่านะที่มีทรัพย์สมบัติแต่ไม่มีทายาทครับ
นะครับการบริหารทรัพย์สินต่างๆของเรานะครับจริงๆแล้วเราเนี่ยคำนึงถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยก็ได้
ฮะ
แต่อย่าลืมคิดถึงตัวเองเป็นหลักก่อนนะครับเพราะว่าเราเนี่ยทำงานมาเหนื่อยมาทั้งชีวิตเมื่อมีอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับเราคิดควรจะหาความสุขให้กับตัวเองนะครับไม่จำเป็นต้องไปอดออมนะครับ
ครับ อืมอืม
ทำทุกอย่างให้มันชัดเจนตั้งแต่ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่
ครับ อืม
บางคนมีความสุขที่อยากจะไปอยู่บ้านพักคนชราเดี๋ยวนี้โอ้โหเขาเป็น
โอเค
community ใหญ่โตสวยเพื่อนเยอะแยะคุณอาจจะขายทรัพย์สินแล้วก็ไปจ่ายเงินเข้าไปอยู่ในนั้นก็ได้หรือบางคนคิดว่าเฮ้ยฉันอยากจะฝากอะไรให้เป็นตำนานใช่ไหมตอนที่ตอนบอกเป็นตำนานเมื่อตายแล้วอาจจะบอกว่าฉันอยากจะตั้งมูลนิธิสักอย่างหนึ่ง
เพื่อนเยอะแยะ อืมอืม ครับ
ก็ทำได้นะครับเพราะฉะนั้นอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยคิดซะตั้งแต่ตอนที่เรายังมีกำลัง
อืม โอเค
นะครับทั้งกำลังสมองกำลังใจนะครับพวกเหล่านี้ลองคิดแล้วก็วางแผนตรึกตรองให้ดี
ครับ ครับ
อยากทำอะไรนะครับบางเรื่องเนี่ยเราก็เขียนระบุไปในพินัยกรรม
อืม
บางเรื่องอย่างไม่ต้องเป็นพินัยกรรมหรอกอย่างการตั้งมูลนิธิเราไม่ต้องรอให้เราตายก็ได้
ฮะ
ทำมันซะตั้งแต่ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่เราจะได้เห็นความสำเร็จของมูลนิธินั้นด้วยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ก็ได้เหมือนกัน ครับ
ทุกคนมีคุณค่านะครับมีความหวังมีกำลังอะไรต่างๆของตัวเอง
อืม ครับ
อยากทำอะไรเนี่ยไม่ต้องรอให้เสียชีวิต
ครับ
ทำไปเลยครับตั้งแต่วันนี้ครับ
ทำเลย ซึ่งถ้าทำแล้วเอ๊ะมันไม่ใช่เวแล้วจะแก้ก็ก่อนที่จะเสียชีวิตก็ยังแก้ได้อยู่
ใช่เลยครับผม
โอเคสุดยอดไงพี่ขอบคุณมากครับวันนี้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ เก๋ายังฟิตในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของคุณน้าอิทธิพลสมุทรทองครับวัย 55 ปีเป็นนักวิ่งครับแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือตลอด 10 ปีที่ผ่านมาคุณน้าท่านนี้ครับเป็นผู้ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักวิ่งรุ่นเดียวกันและรุ่นน้องอีกเป็นจำนวนมากครับเราไปดูกันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับเผื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะได้แรงบันดาลใจที่จะลุกขึ้นมาแล้วออกวิ่งออกกำลังกายกันในช่วงเก๋ายังฟิตครับ
สวัสดีครับผมชื่อป๊อกอิทธิพลครับอายุ 55 ปีปีนี้ครับอาชีพตัวแทนประกันชีวิตครับผม ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีวิ่งนะครับก็พยายามจะเข้ายิมเพราะว่ามีการแข่งขันในปลายปีนี้ก็อาจจะเป็นบอดี้เวทพยายามอยู่ครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิ่งครับ สัปดาห์หนึ่งก็จะวิ่งประมาณสัก4วันครับไม่เกิน5วันครับวันหนึ่ง10กิโลบ้างแต่ว่าผมจะสลับเช่นผมจะวิ่ง7โลบ้าง10โลบ้างส่วนใหญ่ผมจะวิ่งสวนรถไฟกับสวนลุม2ที่บางครั้งก็จะมีซิตี้รันบ้างบางทีเช้าๆเนี่ยอยากเปลี่ยนบรรยากาศก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปเลยครับข้างทางด่วนเลียบทางด่วนเลยเนี่ยเลียบทางด่วนทางไปกลับ5โลจอดรถไว้ในห้างสรรพสินค้าแถวนั้นแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาได้บรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศการวิ่งเป็นการออกกำลังกายที่ง่ายมากเพียงมีรองเท้าคู่เดียวแล้วก็เสื้อผ้าที่สวมสบายก็แค่นั้นก็ออกมาวิ่งได้แล้วปัจจุบันเนี่ยสนามวิ่งก็จะมีหลายสนามบางที่คนก็จะมาวิ่งจนกระทั่งอ๋อมองเห็นเพื่อนบ้านวิ่งเราวิ่งคนวิ่งคนนู้นวิ่งคนนี้วิ่งในโซเชียลมีเดียเพื่อนๆคนนั้นก็วิ่งเอ๊ะทำไมบางคนอ้วนมาผอม ใครๆวิ่งเราก็เลยรู้สึกว่าเราวิ่งได้แต่ส่วนตัวผมอ่ะผมวิ่งมานานแล้วก็เลยวิ่งกันมาเรื่อยๆครับ10 กิโลเมตรครั้งแรกในชีวิตคุณแม่มานั่งรอยังมีรูปถ่ายอยู่เลยสมัยก่อนต้องถ่ายกล้องฟิล์มนะรูปนั้นเป็นรูปเดียวเลยที่มีคือคุณแม่นั่งด้วยผมนั่งด้วยแม่สมัครวิ่งให้นั่นน่ะ1 ชั่วโมง 3 นาทีครับวิ่งแพน10 กิโลในปี 2527 ถัดมาก็ 2530 วิ่งมาราธอนครั้งแรกในชีวิตเขาเรียกว่ามาราธอนลอยฟ้าเฉลิมพระเกียรติเป็นการเปิดสะพานแขวนพระราม 9 ครับในตอนนั้นนั่นเป็นมาราธอนแรกปี 30 40 50 60 นับมาแล้วก็ 34 ปีพอดีหลังจากการวิ่งมาราธอนครั้งแรกจนถึงปีนี้ครับ สนามที่ประทับใจตั้งแต่วิ่งมาอาจจะไม่ใช่เป็นสนามวิ่งจริงๆก็ได้แต่เป็นเหตุการณ์การวิ่งครั้งหนึ่งในชีวิตก็คือเป็นการวิ่งจากเบตงมาที่แม่สายนะครับก็เป็นทีมวิ่งซึ่งวิ่งตลอด 2,215 กิโลเมตรนะครับก็ มีทีมวิ่งอยู่3คนมีพี่ตูนมีผมมีพี่เอส3คนก็ประชาชนชาวไทยก็ได้ร่วมกันบริจาคเงินกับโครงการนั้น สำหรับท่านใดที่ไม่เคยมาออกกำลังกายนะครับในวัยขนาดนี้เนี่ยไม่สายเกินไปที่จะมาออกกำลังกายให้เริ่มต้นด้วยการเดินก่อนนะครับใน1อาทิตย์มี7วันให้เดินเวลา30นาทีอย่าทำมากกว่านี้นะครับในเดือนแรกเนี่ย1อาทิตย์มี7วันใน1อาทิตย์ให้ออกกำลังกายเพียงแค่ 3-4 วันวันละครึ่งชั่วโมงด้วยการเดินนะครับวันจันทร์เดินวันอังคารหยุดวันพุธเดินพฤหัสหยุด ศุกร์เดินเสาร์เดินต่อก็ได้ครับแต่ว่าครึ่งชั่วโมงเดินเร็วแบบรีบไปตลาดเหมือนเดินลงรถเมล์แล้วก็รีบไปไหนอย่างเงี้ยครับอาจจะใช้วิธีการเดินอย่างเช่นบางคนเนี่ยมีที่ทำงานต้องขึ้นรถไฟฟ้าก็อาจจะลงรถไฟฟ้าก่อนสัก2สถานีแล้วก็เดินก็เป็น2กิโลอย่างเงี้ยใช้ได้แล้วครับแต่เดินไม่ใช่เดินเอ้อระเหยนะครับเดินด้วยความเร่งรีบแล้วก็ให้อัตราการเต้นของหัวใจมันสูงขึ้นหัวใจเนี่ยเหมือนปั๊มน้ำนะครับการออกกำลังกายทำให้ผนังกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยแข็งแรงขึ้นดังนั้นเนี่ย ทำอย่างนี้ทุกวันพอเริ่มแข็งแรงขึ้นพูดง่ายปั๊มน้ำเราเนี่ยก็จะสูบฉีดโลหิต ยาวๆแข็งแรงขึ้นสุขภาพร่างกายดีขึ้นอายุยืนยาวขึ้นดังนั้นเนี่ยในช่วงแรกๆออกกำลังกาย4วันใน1อาทิตย์เดือนหนึ่ง4 3 12 4 16ประมาณ16ครั้งต่อเดือนอย่างเงี้ยใช้ได้แล้วฝึกไปเรื่อยๆแล้วถัดไปก็จะเป็นเดินสลับวิ่งแต่เริ่มต้นในเดือนแรกด้วยกันเดิน30นาทีครับ การเตรียมตัวเป็นผู้สูงวัยอย่างมีคุณภาพนะครับตอนนี้หลายๆท่านเนี่ยลูกเรียนจบแล้วหลายๆท่านเนี่ยภาระหน้าที่การงานเริ่มดีขึ้นไม่ต้องผ่อนบ้านไม่ต้องผ่อนรถเริ่มหันมาสนใจสุขภาพดังนั้นสิ่งที่อยากชวนเลยนะครับก็คือข้อแรกกลับมาสนใจสุขภาพให้ เขาเรียกว่าเอาการออกกำลังกายมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอย่าลืมนะครับ7วันเอาออกการออกกำลังกายมาเป็น3วันถึง4วันใน1อาทิตย์ก็ได้ไม่ต้องวิ่งหนักๆเริ่มต้นด้วยการเดินก่อนทำให้ตัวเราเนี่ยลงไปที่สนามวิ่งเหมือนที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้เป็นที่ออกกำลังกายนะครับเอาตัวเราลงมาคุ้นเคยกับการที่เหงื่อออกคุ้นเคยกับการที่เสื้อเปียกคุ้นเคยพอเราเริ่มคุ้นเคยใช่ไหมครับ การที่ออกมาออกกำลังกายทุกๆวันจะไม่ใช่เรื่องแปลกอีกต่อไปสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะไม่เคยออกกำลังกายเยอะจะเอาตัวยังไงไม่รู้จะเดินยังไงจะยืดเส้นยังไงไม่เป็นไรครับทำทีละนิดค่อยๆทำเดี๋ยวจะเริ่มคุ้นชินดังนั้นเนี่ยพอเริ่มเยอะอายุมากขึ้น50แล้วเนี่ยการมาออกกำลังกายไม่ใช่เรื่องช้าไปสามารถเริ่มได้ครับเริ่มวันนี้ดีที่สุดถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ยืนยาวสุขภาพที่ดีกับคนที่คุณรักมาออกกำลังกายกันนะครับ
การวิ่งเขาว่าเป็นกีฬาชนิดหนึ่งนะครับที่เรียกว่าต้นทุนเนี่ยน้อยมากเลยเพราะว่ารองเท้าผ้าใบคู่เดียวเนี่ยก็สามารถออกวิ่งได้แล้ว แต่ก็เป็นอีกกีฬาหนึ่งครับที่คนเนี่ยบาดเจ็บเอาได้ง่ายถ้าวอร์มไม่ดีหรือไม่รู้เรียกว่า ข้อจำกัดต่างๆของตัวเองยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ได้เวลาที่เราจะออกเที่ยวแล้วเซ่น้องตั๊กและก๊วนวัยเก๋านะครับจะพาพวกเราออกวิ่งไปถึงไม่วิ่งก็ได้สงสารตั๊กนั่งรถไปก็ได้ <laughs> ไปเก๋ายกก๊วนกันครับ
วันนี้ตักพามาเรียนรู้มรดกทางภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดจากคนรุ่นเก่าอยู่กันที่ศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาไทยไตลื้อบ้านใบบุญอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่กับพ่ออุ้ยแม่อุ้ยในชุมชนกันค่ะ
ยินดียิ่งแล้วแค่แก้วแอวหา เก่ายกกวนเข้ามาเจิญพ่อเนอเจ้า คือแต่เดิม วัฒนธรรมไตลื้อของเรานะคะเราอยู่กับคนเมืองเราจะปิดตนเองปิดกั้นตนเองค่ะจนกระทั่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่9นะคะทรงบอกว่าการรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาตินั่นแหละค่ะเป็นการจุดประกายให้ พวกเราสืบหารากเหง้า ในด้านอาหารในด้านวิถีวัฒนธรรมความเป็นอยู่ค่ะแล้วก็บรรพบุรุษไตลื้อค่ะผู้เฒ่าผู้แก่ก็ถ่ายทอดให้เราคนไตลื้ออย่างของป้าปุกเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นวัยกลางคนนะคะค่ะกลางคนที่ได้สืบทอดมาจากผู้สูงอายุแล้วป้าปุกก็ ไปชวน พี่ป้าน้าอาเพื่อนฝูงนะคะ ปราชญ์ชาวบ้านในชุมชนที่มีความรู้ในเรื่องนี้เข้ามา พอปราชญ์ชุมชนเข้ามาแล้ว ลูกหลานนะคะเด็กน้องอย่างน้องสร้อยน้องแหวนอะไรพวกนี้นะคะ เห็นพ่อแม่พี่ป้าน้าอาทำก็ซึมซับเข้าไปเหมือนน้ำซึมทราย
ผมนะครับเกษียณจากตำรวจมานะครับ ช่วยชุมชนยังไง จะให้เด็กนักเรียนมันจะสืบทอดจากเราได้ ให้เด็กรุ่นหลังเนี่ยนะครับ ก็เลยทำศูนย์การเรียนรู้ขึ้นมาปรึกษากับแม่บ้านว่าเราจะทำศูนย์การเรียนรู้ขึ้นมา จะสอนนักเรียนรุ่นเหนือสอนฟรี ก็ทำเป็นไทยลื้อเรือนไทยลื้อขึ้นมา ที่มาถนัดตรงนี้ก็คือ สืบเอาค้นเอาเมื่อก่อนเนี่ย เขาตำส้มตำมะละกอเนี่ยเขาฮ้องว่าโซะบักกล้วยเต้ ใส่พริกแห้งพริกดำถ้าเวลาหน้ามะขาม อ่อนเนี่ยเราก็ใส่มะขามอ่อนไม่ต้องมะขามเปียก ใส่พริกแห้งใส่ขิงมันเป็นสมุนไพรทั้งนั้น กินไปทานไปมันก็มาเจ็บท้องด้วย ตำไว้ วันนี้กินได้ทั้งวันมันไม่เซ็งมันไม่ขายพริกมันไม่เซ็งมันไม่เหมือน ตำพริก แต้หรือว่าใส่มะนาวพวกนี้นะ กินอยู่ได้ทั้งวันรสชาติไหนรสชาตินั้นนะผมก็เลยอนุรักษ์ไว้ถ้าจะกินตำส้ม หรือว่าตำโซบะคุเตศมาที่นี่ที่เดียวแต่ก็จะไม่มีขายในท้องตลาดนะครับ
ค่ะ อันนี้คือไข่ป่ามนะคะ ไข่ป่ามคือเป็นอาหารของคนไตลื้นค่ะ มันมีมาแต่ดั้งเดิมนะคะ สืบเนื่องมาจาก คนไทลื้อเมื่อก่อนอ่ะ มีวิถีชีวิตในการทำไร่ทำนาใช่ไหมคะ ก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรไป แล้วเวลาไปทำนา ภาชนะอะไรไม่ได้เอาไปด้วยหาจากท้องไร่ไปนา ไข่ก็เกิดจากไก่ที่เราเลี้ยงไว้ก็เอาไข่มาทำก็ใช้ใบตองทำมาเป็นกระทงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอาไปย่างบนเตา โดยไม่ต้องใช้น้ำมันค่ะ แล้วมีคุณค่าทางอาหารก็คือไข่ก็ มีวิตามินมีโปรตีนอะไรต่างๆ ที่เรา สำหรับร่างกายเราใช่ไหมคะ เราทำก็มีความสุขเพราะว่าอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ย ก็เป็นอาหารที่ปลอดภัยค่ะ ไม่มีสารพิษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ป้าท้องว่าขนมตองกองหรือว่าขนมวงนะเจ้า มันเป็นอาหารพื้นบ้านของคนไตลื้อที่นี่นะคะแล้วก็อันนี้คือถ้าแขก แก้วจะมาแอวนี้โดดเด่นที่สุดเลยนะเจ้าขนมวงนี่นะเจ้าเวลากินไปแล้วมันจะมีความนุ่ม นุ่มแล้วก็หอมกล้วยหอมทองนะเจ้า อันวัตถุดิบของเราก็มีอันนี้นะเจ้าเป็นแป้งข้าวเจ้ากับแป้งข้าวเหนียวนะคะแล้วก็มีเกลือน้อยน้ำตาลน้อยเดียวแล้วก็ไอ้กล้วยก็ต้องเอาไปปั่นก่อนนะคะแล้วก็เอามานวดกับแป้งนะเจ้าแล้วก็ใส่กะทินะเจ้าเราจะไม่ใส่น้ำเปล่าเราเน้นกะทิอย่างเดียวกับกล้วยเอานวด ก็คือมัน บ่ให้มันเหนียวเนาะอย่างคนสมัยนี้เปิ้นใส่เปิ้นจัดฟันกันอย่างเงี้ยเฮาก็บ่ให้มันเหนียวให้มันออกนุ่มนุ่มกรอบหน่อยอย่างเงี้ยเจ้า
แกงข้าวจีเจ้าข้าวจีบายน้ำพริกตาแดงเจ้า แต่ก่อนนี่เปิ้นจะตำน้ำพริกไว้ใกล้ จะหมด เปิ้นก็เลยจะเอามาจีข้าวตอนลูกเจ้ามาเปิ้นก็จะเอาข้าวมาบ่ายอะเจ้า บ่ายน้ำพริกเป็นของคนมาเก่าเจ้าเป็นของคนเฒ่ามาเก่า มีความสุขดีเจ้าเวลาเปิ้นกินเปิ้นว่าลำดีเขาก็มีความสุขเจ้า
กาดมั่วครัวลือของเฮาสื่อเบ้า มีแผวเข้าแคบอย่างนั้นไข่ปามสร้างสรรค์ข้าวจีแถมนั้นพัดไทยไตลือมีมาเจิญเก่ายกกวนจวนกันมาหา ลองกินเตอะนา ถิ่นลือเนอเจ้า เจิญจิมเนอเจ้า
ขอบคุณน้องตั๊กและก๊วนวัยเก๋าเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ คราวหน้าจะพาพวกเราไปไหน รอลุ้นกันต่อไป แต่ที่แน่ๆครับ ทั้งหมดนี้ก็คือรายการสูงวัยวาไรตี้ประจำวันนี้นะครับ รายการสูงวัยวาไรตี้คุณผู้ชมครับ ออกอากาศทางช่อง ALTV หมายเลข 4 ทีวีเรียนสนุก และคุณผู้ชมก็สามารถรับชมได้ออนไลน์นะครับที่ www.altv.tv ครับส่วนข่าวสารความคืบหน้าอัปเดตต่างๆของรายการติดตามกันด้วยนะครับ Facebook Fanpage ALTV ช่อง 4 สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ